30 บาทรักษาทุกที่ในสมัยของท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยผ่านอะไรมาบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ พากลับไปย้อนทบทวนกันหน่อย ความจำกับนโยบายนี้ ถูกหยิบขึ้นมาใช้เป็นเครื่องมือสำคัญของพรรคไทย รักไทยนะคะ ที่มีนายทักษิณชินวัตรนายกในขณะนั้นเนี่ยใช้ในการหาเสียงเมื่อปี 2544 ซึ่งนโยบายดังกล่าวเนี่ยได้รับอิทธิพลแนวคิดมาจากนายแพทย์สงวนนิตยารัมพงศ์ประธานชมรมแพทย์ชนบทรุ่นที่ 8 ซึ่งได้มีการเสนอร่างพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเข้าสู่สภาในสมัยรัฐบาลของนายชวนหลีกภัย แต่ กฎหมายตรงนี้นะคะถูกตีตกไปแต่ว่านายแพทย์สงวนเองก็ยังคงเดินหน้าศึกษาต่อ แล้วก็มีการจัดทำเป็นสมุดปกเหลือง แล้วก็เสนอให้กับพรรคการเมืองเวลานั้นก็คือไทยรักไทย แล้วก็เมื่อมองเห็นโอกาสความเป็นไปได้ มีการหยิบค่ะในเรื่องของ 30 บาทรักษาทุกโรคตรงนี้นะคะ มาเป็นยุทธศาสตร์ในการหาเสียงเลือกตั้ง จนกลายเป็นนโยบายที่ได้รับความชื่นชอบจากประชาชน ชนิดที่เรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยถล่มทลาย เมื่อไทยรักไทยก้าวขึ้นสู่การเป็นรัฐบาลจากอานิสงส์ของนโยบายนี้เนี่ยก็ส่งผลให้นายแพทย์สงวนนะคะนายแพทย์สงวนซึ่งเป็นคนคิดกับนโยบายนี้เนี่ยกลายเป็นคนแรกค่ะที่ได้รับแต่งตั้งให้นั่งเก้าอี้เลขาธิการสำนักหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเพราะนโยบายดังกล่าวเนี่ยครอบคลุมในเรื่องของการรักษาประชาชนทั้งประเทศก็ไปถูกใจเลยสำหรับชาวรากหญ้าผู้มีรายได้น้อย จนไทยรักไทยก็กลายเป็นพรรคการเมืองที่ได้รับกระแส fever ในขณะนั้น ทีนี้เนี่ยจากนั้นเมื่อพรรคไทยรักไทยได้เป็นรัฐบาลสมัยที่ 2 เมื่อปี 2545 มีการเกิดพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช 2545 ขึ้นมานะคะ เมื่อภายหลังจากการยึดอำนาจ 19 กันยายน 2549 เวลาต่อมานายแพทย์มงคล ณ สงขลาซึ่งตอนนั้นเนี่ยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการสาธารณสุขในขณะนั้น ในรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์มีการทำการยกเลิกนะคะ ยกเลิกในเรื่องของการจ่ายค่าธรรมเนียม 30 บาทรักษาทุกโรค แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นบัตรรักษาฟรีทุกโรค โดยในรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกนะคะอันนี้เนี่ยเมื่อปี 2553 ได้เข้ามาสานต่อในเรื่องนี้ พร้อมกับมีการยกเลิกในเรื่องของบัตรทองค่ะ โดยใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวในการยื่นเพื่อขอรับการรักษา แต่ทีนี้ถัดมาในยุคของรัฐบาลของยิ่งรักษณ์ชินวัตรอดีตนายกกลับมาปัดฝุ่นค่ะ โครงการ 30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยกลับขึ้นมาอีกครั้งในปี 2555 แต่มาในรูปแบบของการจ่ายแบบมีเงื่อนไข จ่ายยังไง ก็คือโดยเก็บเฉพาะกับผู้ป่วยที่ได้รับยาแล้วก็เป็นไปตามความสมัครใจ ยกเว้น 21 กลุ่มที่ไม่ต้องจ่ายก็ไม่ว่าจะเป็นคนพิการผู้มีรายได้น้อย เด็กไม่เกินอายุ 12 ปีบริบูรณ์ผู้ที่มีอายุเกิน 60 ปี ผู้นำชุมชนอสม.เป็นการเดินเครื่องต่อหลังรัฐบาลภายใต้คณะรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งชาติประกาศยกเลิกจัดเก็บในปี 2549 รวมระยะเวลานานกว่า 5 ปี ทีนี้เนี่ยมาถึงรัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกค่ะ ก็ให้มีการปรับให้เป็นบัตรทองพรีเมียม โดยยกระดับแล้วก็เพิ่มสิทธิ์ในเรื่องของการรักษาพยาบาลไม่ว่าจะเป็นไม่เก็บค่ารักษาภายใน 72 ชั่วโมง หรือพ้นวิกฤต ผู้ป่วยมะเร็งรับบริการที่ไหนก็ได้ นอกจากนี้ หรือย้ายหน่วยได้ทันทีโดยไม่ต้องรอ 15 วันนะคะ การฟอกไตฟรี การเพิ่มวัคซีน HPV ป้องกันมะเร็งปากมดลูก ยาต้านไวรัส HIV กระทั่งปัจจุบันเนี่ยยุคของรัฐบาลเศรษฐาทวีสินตรงนี้นะคะ ก็กลายมาเป็น 30 บาทรักษาทุกที่ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่ได้ยินก่อนหน้านี้เขาก็จะเรียกกันว่า 30 บาทพลัสนั่นเองนะคะ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวได้ทุกที่ ฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกให้กับสตรีอายุ 11-20 ปีด้วย ใช้รักษาสุขภาพจิตอันนี้ขยายพื้นที่ให้บริการ มีการแพทย์ปฐมภูมิตรวจเลือดรักษาจ่ายยาเป็นการขยายหน่วยบริการอันนี้นะคะที่จัดทำขึ้นมา เรียกได้ว่าทั้งหมดนี้แหละค่ะที่พูดคุยไปก่อนหน้านี้เนี่ยเป็น step ของนโยบายในแต่ละยุครัฐบาลเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการรักษาฟรีอย่างมีคุณภาพทั่วถึงทุกคนทุกกลุ่ม ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานที่สมควรได้รับที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ 30 บาทรักษาทุกที่ที่นำร่องมาแล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ